มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ซิสโก้ ยักษ์ใหญ่สุดผลิตเราเตอร์ เดินหน้าปลดพนักงานอีกกว่า 4,000 คน ปลดรอบที่ 2 ใน 5 เดือนผ่านมา รวมปลดแล้ว 3 รอบในรอบ 1 ปี ตกงานกว่า 12,000 คน 10 สิงหาคมนะคะ ทางเพจเองได้เผยว่าปลดล็อตใหญ่ซิสโก้เดินหน้าปลดพนักงานอีกกว่า 4,000 คน นับเป็นรอบที่ 2 ในระยะเวลาเพียง 5 เดือนนะคะ รวมปลดพนักงาน 3 รอบใน 1 ปี ตกงานแล้ว 12,000 คน ซิสโก้ อินคอร์ปอเรชั่น ยักษ์ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรม ผลิตเราเตอร์ แล้วก็สวิตช์ควบคุมใช้ปริมาณงานอินเทอร์เน็ตใหญ่ อุปกรณ์เชื่อมต่อสื่อสารในธุรกิจไอทีและก็โทรคมนาคมดังระดับโลกจากสหรัฐอเมริกาเปิดเผย เตรียมปลดพนักงานรอบที่ 2 ซึ่งใกล้เคียงกับการปลดพนักงานในรอบแรกเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วยค่ะ การตัดค่าใช้จ่ายด้วยการปลดพนักงานครั้งนั้น ถือเป็นตามแผนปรับโครงสร้างธุรกิจใหม่มูลค่า 600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า 21,600 ล้านบาท ทั้งนี้ผลประกอบการภาพรวมของซิสโก้สุดปีงบประมาณวันที่ 31 ตุลาคม 2022 พบว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น 13,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือว่าราว 489,600 ล้านบาทค่ะ หรือว่าเพิ่มขึ้น 6% เทียบช่วงเดียวกันในงบประมาณซิสโก้ที่ผ่านมา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ